เราเรียนแล้วเราได้เกรดดี แต่เราก็ไม่รู้ว่าได้เกรดดีเพราะอะไร เพราะเราทำได้ดี หรือเพราะคนอื่นทำได้แย่
อืมอ่า
การให้เกรดบางทีมันไม่ใช่ดูแค่ผลงานของเรา มันดูผลงานของคนอื่นๆด้วย ก็จะมีการประเมินแบบอิงกลุ่ม เราจะดูกันแค่ในกลุ่มนั้นๆเนี่ยผลลัพธ์มันเป็นยังไง ชิ้นนี้ดีกว่าชิ้นนี้อ่ะชิ้นนี้ได้ขึ้น ชิ้นนี้แย่กว่าอ่ะชิ้นนี้ลง คนที่ได้ A ในคลาสนั้นเนี่ยถ้ามันเทียบกับข้างนอกแล้วมันได้ C ล่ะ
อืม
A อันนั้นมันจะมี มาตรฐานไหม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Everything in Art ผมนอตครับ
ผมอาร์ตวรรณฤทธิ์
แล้ววันนี้หัวข้อที่เราจะมาคุยกันก็คือเรียนศิลปะเนี่ยประเมินยังไงประเมินได้ไหมประเมินได้หรอเพราะว่าโดยจากประสบการณ์ของผมเองเนี่ยคือเวลาเราพูดถึงศิลปะเนี่ยมันดูจะเป็นอะไรที่ไม่มีขอบเขตตายตัวไม่มีถูกไม่มีผิดแน่ชัดขนาดนั้นแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้ามาอยู่ในการศึกษาเนี่ยมันต้องมีการวัดผลมีการประเมินผลมีเกรดเนาะทีเนี้ยหลายๆครั้งก็อาจจะทำให้หลายๆคนรู้สึกสงสัยกับตัวเองหรือสงสัยกับการประเมินว่าเอ้ยศิลปะมันประเมินได้จริงๆเหรอนะอย่างตัวผมเองเนี่ยตอนที่ทำงานแล้วได้เกรดออกมาเนี่ย เช่นดออิ่งอย่างเงี้ยมันจะต้องมีแบบว่าตอนเราเรียนในตึกติวเนี่ย3ชั่วโมงครึ่งบ่ายนี้คุณต้องส่งงานนี้ตอนสอบเรามีเวลาให้คุณ3ชั่วโมงใครทำได้สวยที่สุดได้100ใครทำได้รองลงมาได้90ลงมางี้แล้วติดมหาลัยนะตอนไปทำในมหาลัยปุ๊บเราก็เนี่ยมีเวลาเท่านี้3ชั่วโมงแล้วก็มาดูกันว่างานใครจะได้ดีกว่าก็ได้ A ไปตอนนั้นก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะกับการที่เอ้าก็งานใครดีก็ได้ดีตรงนั้นไปสิแต่สุดท้ายแล้วทุกคนทำอยู่ในกรอบ3ชั่วโมงงั้นแปลว่าถ้าเกิดคนที่มันเก่ง drawing ในเวลา6ชั่วโมงล่ะมันแปลว่าเขาไม่เก่งเหรอในฐานะนักศึกษาคนหนึ่งมีความสงสัยนะว่าเฮ้ย ศิลปะเนี่ยเมื่ออยู่ในการศึกษามันสามารถประเมินผลได้จริงๆเหรอในฐานะที่พี่อาร์ตเนี่ย เป็นผู้สอนเนาะพี่อาร์ตคิดว่ายังไงครับ
แต่ก็เป็นการตั้งคำถามที่น่าสนใจ อันเนี้ยมันก็ต้องไปดูที่เกณฑ์การประเมินว่าเราจะดูที่ผลลัพธ์หรือดูที่กระบวนการ
อืม
ก็มีการแก้ปัญหาอย่างเช่น จะต้องมีบางโจทย์ที่ใช้เวลามากกว่า 3 ชั่วโมง อาจจะทำเป็น 2 ครั้งหรือ 3 ครั้งเพื่อให้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอะไรเงี้ย บางทีเราเห็นผลงานของหลายๆสถาบันที่ต่างประเทศแล้วผลงานเขาดูยิ่งใหญ่อลังการมากเลย พอลองไปทำแล้วทำตามไม่ได้ เพราะว่าบางรูปเขาวาดกันเดือนหนึ่ง
อืม
บางรูปวาด2อาทิตย์ แต่เราวาดกัน3ชั่วโมงยังไงคุณภาพมันก็ได้ไม่ถึงจุดนั้นอะไรเงี้ยครับ
อย่างผมเคยเห็นผลงานของรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขาเรียนในมหาลัยต่างประเทศแล้ว เอางานปั้นมาให้รุ่นพี่คนหนึ่งเงี้ยว่าอุ้ยสวยจังเลยอ่ะปั้นเก่งมากปั้นเหมือนมากเลยปั้นคนอย่างเงี้ยเนาะเขาก็บอกว่าก็เนี่ยตอนเรียนเขาให้ปั้นเป็นเดือนเลย ซึ่งถ้าเกิดในส่วนของผมที่เคยเรียนปั้นในมหาลัยเงี้ยจบคาบนั้นก็จบแล้วจบไป อะไรเงี้ย
แสดงว่าระยะเวลาเนี่ยก็มีผลกับการทำงาน เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าจะประเมินผลงานนั้นๆเนี่ยระยะเวลาก็ต้องถูกเอามาใส่ในเกณฑ์การประเมินด้วยว่าเราจะประเมินผลงานชิ้นนี้ในกรอบระยะเวลาแค่3ชั่วโมง หรือประเมินผลงานชิ้นนี้ในกรอบระยะเวลาแบบ1เดือนอะไรเงี้ยครับเพราะการประเมินเนี่ยนอกจากวัดผลแล้วเนี่ยในแง่นึงมันเป็นการให้คุณค่ากับสิ่งที่ถูกสร้างหรือสิ่งที่ถูกทำขึ้นมา เราเรียนแล้วเราได้เกรดดี แต่เราก็ไม่รู้ว่าได้เกรดดีเพราะอะไร
อืม
เพราะเราทำได้ดี หรือเพราะคนอื่นทำได้แย่
อืมอ่า
การให้เกรดบางทีมันไม่ใช่ดูแค่ผลงานของเรา มันดูผลงานของคนอื่นๆด้วย
อืม
บางทีมันก็จะมีการประเมินโดยลักษณะที่เรียกว่าการประเมินแบบ อิงกลุ่ม
อืม
การประเมินแบบอิงกลุ่มก็เป็นรูปแบบการประเมินหนึ่งที่ใช้สำหรับประมวลผลของคนในคลาสนั้นๆ โดยที่แยกออกจาก คลาสอื่นๆ เราจะดูกันแค่ในกลุ่มนั้นๆเนี่ยผลลัพธ์มันเป็นยังไง
อืม
โดยเอาคนที่ดีที่สุดก็คือ A ชิ้นนี้ดีกว่าชิ้นนี้อ่ะชิ้นนี้ได้ขึ้น
เอ
ชิ้นนี้แย่กว่าอ่ะชิ้นนี้ลง มันก็จะเป็นการประมวล ในแค่คลาสนั้น
อืม
คนที่ได้ A ก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นเป้าหมาย ให้เพื่อนวิ่งตาม เพื่อนก็แทนที่อาจจะมองว่าทำงานให้ดีขึ้น แต่อาจจะ เป็นการมองว่าทำไงถึงจะได้เท่าเขา
อืม
แต่สมมติว่าคนที่ดีที่สุดในคลาสนั้นหรือคนที่ได้ A ในคลาสนั้นเนี่ยถ้ามันเทียบกับข้างนอกแล้วมันได้ C ล่ะ
อืม
A อันนั้นมันจะมี มาตรฐานไหมหรือมาตรฐานมันอยู่ในคลาสนั้นแต่มันอาจจะไม่ได้อยู่ในมาตรฐานเดียวกับทั้งหมด
อืม
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยโลกเรามัน connect กัน ทั้งหมดมัน public ไปในโซเชียลหรือเงี้ยมันอาจจะถูกเปรียบเทียบข้ามประเทศ
อืม
ไปถึงอีกประเทศนึงว่าเนี่ยนี่คือ A ของตรงนี้นะ
อ่า
อันนี้คือ A ของอีกที่นึง โดยที่บางทีเราก็ไม่ได้รู้ว่าอีกที่นึงมันใช้เวลามากน้อยแค่ไหน
โดน อ่าแต่โดนจัดจนโดนจัดอันดับกับระหว่างประเทศด้วยรูปรูปเดียว
หรือ อาจจะด้วยรูปรูปเดียว
ที่มีเขียนสัญลักษณ์ A เอาโดนออกมาเทียบกันแล้ว
สิ่งนี้ก็เป็นปัญหาในปัจจุบันว่าเวลาคาดหวังผลงานที่ดี มันไม่ได้ถูกคาดหวังแค่เกรดหรือคะแนนที่ได้ละ มันถูกคาดหวังโดยการเปรียบเทียบว่าจะต้องได้เท่ากับที่อื่นด้วยอะไรเงี้ย บางทีทำงานได้เกรดไม่ดี แล้วก็มีคอมเมนต์ว่าอ๋อสบายใจได้เนี่ยที่นี่ได้ C แต่ถ้าอยู่อีกที่นึงได้ A เลยนะ อย่างวิชา drawing ที่มันเป็นการวาดภาพเหมือนเนี่ย เราจะวัดยังไงล่ะ ในเมื่อสิ่งที่เราวาดออกมามันเหมือนแค่ไหน คือถ้าสมมติว่าเหมือนมากจริง ๆ เราจะต้องไม่รู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นรูปวาดเลย เราอาจจะเห็นแจกันตั้งอยู่แล้ว อ้าว อันนี้รูปวาดเหรออะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าถ้าเราใช้เกณฑ์การประเมินนั้นเนี่ยทั้งหมดก็อาจจะกลายเป็นรูปที่ไม่เหมือน
อืม
ถ้าเราอาจต้องลดเกณฑ์การประเมินลงมาในลักษณะที่มันแยกย่อยได้ เกณฑ์การประเมินเนี่ยมันคือการกำหนดผลลัพธ์ที่จะได้ ถ้าเรามีคะแนนหรือมีเกณฑ์การประเมินที่บอกว่า เรามีคะแนนรายละเอียดมันก็จะกลายเป็นว่าทุกคนจะต้องมุ่งไปที่การใส่รายละเอียดซึ่ง
อืม
ภาพที่ออกมามันก็จะกลายเป็นภาพที่มีรายละเอียดทั้งหมดเลย
อืม
แล้วมันอาจจะยิ่งวาดยิ่งไม่เหมือนจริงแล้วกัน
อืม
เกณฑ์การประเมินก็อาจจะเป็นตัวทำลายผลงานที่สร้างขึ้นได้
อืม
เพราะว่าทุกคนมุ่งไปสู่ว่าเกณฑ์การประเมินคืออะไรทฤษฎีสีพื้นฐาน
อืม
ถามน็อตวิธีใช้สีโทนร้อนโทนเย็นมีหลักการยังไง
โหนานมากนะจำไม่ได้แล้ว <laughs> แบบ80 20อะไรอย่างงี้เหรอ70 30
ใช่ไหมส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงการใช้สีโทนร้อนหรือโทนเย็นในอัตราส่วน 80% 20% ถ้าสมมุติว่าเกณฑ์การประเมินคือสามารถใช้สีโทนร้อนและเย็นในอัตราส่วน
อ่า
70-30 ได้
อืม
แต่ยกตัวอย่างเช่นให้จินตนาการตามทางภาพเป็นสีน้ำเงิน ทางภาพเลยนะเป็นสีน้ำเงินแล้วมีจุดสีส้มแป๊ดๆเล็กๆมากๆจุดหนึ่ง
อืม
อยู่ในงานคิดว่าอัตราส่วนของร้อนกับเย็นมันจะเป็นเท่าไหร่
อืมก็ต้องเป็น90กับ10หรือแม่99กับ1อะไรเงี้ย
ใช่แต่ไอ้ 1% หรือ 10% เล็กๆนั้นเนี่ยมันส่งผลกับทางภาพเลย
อืมกับเด่นกว่าเดิม
กับอาจจะเด่นมากกว่าเดิมอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นการที่เกณฑ์การประเมินไม่สอดคล้องกับผลลัพธ์
อืม
ผมจะยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งเป็นประสบการณ์ตรงของผมเองจากการเรียนมีวิชา figure drawing ก็คือวาดคนอีกคนมายืนแล้วเราก็วาดผมก็พยายามวาดให้มันเหมือนที่ตาเห็นเลยพยายามวาดระหว่างที่วาดอยู่ก็จะมี commentator เดินมา มันยังไม่ค่อยแข็งแรง
อืม
แล้วก็เดินไป
พูดแค่นี้
พูดสั้นๆว่ามันยังไม่ค่อยแข็งแรงผมก็ครับอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะทำให้แข็งแรงแต่ว่าในใจเราก็ จะทำให้แข็งแรงใส่กล้าม ใส่กล้ามเพิ่มหรืออะไรดีก็ยังไม่ค่อยมั่นใจก็เลยรอ commentator วนมาอีกรอบแล้วก็ถามว่าจะทำไงให้แข็งแรงทำให้รู้สึกว่ามันมีพลัง ทำยังไงให้มีพลังใส่ ออร่าหรือว่า มันจะยิ่งกลายเป็นเลยเถิดอะไรเงี้ย
<laughs> เน้นเน้น ใส่เน้น
ปัญหาของที่ผมเจอตอนนั้นก็เป็นเพราะว่าผมไม่ได้ดูว่า วิชานั้นเนี่ย มันประเมินยังไงหัวข้อนั้นมันอาจจะพูดถึงการใช้อารมณ์ความรู้สึกในงานเพราะงั้นการวาดจากสิ่งที่ตาเห็นบางทีมันก็ไม่ตอบสนองกับผลลัพธ์ที่เขาคาดหวังเพราะงั้นเวลาเราเห็นผลงานชิ้นใดชิ้นหนึ่งหรือการที่เราได้ยินใครพูดถึงผลงานอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องดูด้วยว่าเขาพูดถึงผลงานชิ้นนั้นในแง่ไหนยกตัวอย่างเช่นภาพวาดของ แวนโกะภาพวาดแวนโกะวาดรูปดอกทานตะวันถ้าเรามองผลงานชิ้นนั้นในแง่ของความเหมือนจริงทางกายภาพของแจกันก็อาจจะเป็นผลงานที่ไม่ดี
อืม
แต่ถ้าเรามองมันในแง่ของอารมณ์ความรู้สึกก็เป็นผลงานที่ดีในผลงานที่ดีชิ้นหนึ่งมันก็อาจจะถูกมองว่ามันไม่ดีได้ด้วยแว่นตาอีกอันหนึ่งไอการให้คุณค่าเนี่ยบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับอัตตะของเราเหมือนกันเพื่อนผมซื้อหนังสือเพื่อนอีกแล้ว
เพื่อนเยอะมาก
เพื่อนเยอะเพื่อนผมซื้อหนังสือแบบเป็นหนังสือเหมือนกับภาพประกอบเล่าเรื่องอะไรเงี้ยพอซื้อมาเสร็จปรากฏว่าเนื้อหาข้างในมันหน้าว่างเยอะมากเลยรูปน้อยตัวหนังสือน้อยแล้วเป็นกระดาษเปล่าๆเต็มเลยเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่คุ้มแสดงว่าเขาให้คุณค่าในแง่ของ
อืม
รูปแบบไหมแต่ถ้าสมมติมองในแง่ของคุณค่าด้านอารมณ์ความรู้สึกคนแต่งก็อาจจะเว้นหน้ากระดาษไว้เพื่อให้ผู้ชมหรือคนอ่านเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการใส่อารมณ์หรือว่าเป็นพื้นที่ที่ให้ผู้ชมได้ใส่ตัวตนหรือว่าความอารมณ์ความคิดความรู้สึกเข้าไปในนั้นก็เป็นการที่เนื้อหากับตัวคนอ่านมันไปพร้อมๆกันอ่ะอันนี้ก็ อาจจะมองกันคนละมุม
มันเหมือนกับไอ้ผลงานที่เวลาเราดูงาน painting สักอันนึงอันนึงเป็นแบบวาดคนวาดสิ่งของอะไรอัดๆเต็มไปหมดเลยกับอีกอันนึงเป็นสีทา plain ๆเป็น abstract งี้
อืม อืม
คนก็จะมองแบบนี้เราก็ทำได้แบบนี้ก็ไม่เห็นจะต้องแพงเลยนะแต่อย่างที่พี่อาร์ตบอกว่าอยู่ที่ว่าเราใช้แว่นไหนในการตัดสินงานชิ้นนั้นๆเนาะ
อืม อืม ไอ้เรื่องแพงไม่แพงนี่มันก็ เป็นดราม่าเหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมอย่างผมซื้อรูปปั้นมาแบบ5-6 หมื่นอย่างเงี้ยบางคนก็มองว่าโอ้โหแค่ปูนปลาสเตอร์
อืม
ปูนปลาสเตอร์มันกิโล5 บาท10 บาทอะไรเงี้ยซื้อมาทำไม5-6 หมื่น
อืม
เราก็บอกว่าก็ไม่อยากได้ปูนปลาสเตอร์อะอยากได้ปูนปลาสเตอร์ในรูปของหุ่นอันเนี้ย
อืม อ่า
ถ้าเราชอบอะไรมูลค่ามันแพงเท่าไหร่เราก็ซื้อใช่ไหม
อืม
ถ้าเราไม่ชอบมันบาทนึงก็แพงอะไรเงี้ยถามน็อตให้น็อตลองย้อนกลับไปสมัยเรียนว่า สมัยที่น็อตเรียนเนี่ยมันมีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นปัญหาหรืออะไรไหม
มันจะมีแบบว่าเรามั่นใจในงานมากว่ามันดีใช่ไหมแต่พอประเมินออกมาแล้วเนี่ยมันน้อยกว่าที่เราคาดหวังไว้ซึ่งมันอาจจะน้อยกว่านิดเดียวนะจากที่เราคิดว่าต้องได้ A แน่ เราได้ B บวกเนี่ยเอาเราเสียใจเราไม่พอใจไปเลยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นในทางที่เรายังเชื่อว่างานดีกลายเป็นอีกทางหนึ่งคือเราอาจจะไม่ได้คิดว่างานมันดีขนาดนั้นนะแต่พอประเมินออกมาเฮ้ยได้ A ว่ะงานนี้แม่งกลายเป็นเรารู้สึกว่าเออว่ะหรือว่ามันสวยวะไปเลยนะการตัดสินของคนอื่นเนี่ยส่งผลต่อความพอใจในงานของเราด้วย
แสดงว่าคะแนนที่ได้มันสามารถชี้นำได้ว่างานชิ้นนั้นเนี่ยเรารู้สึกกับมันดีขึ้นได้แล้วก็แย่ขึ้นได้เหมือนกัน
หรือในสังคมทุกวันนี้งานที่ศิลปินทำออกมาปุ๊บขายได้ไหมถ้าขายได้อุ้ยแปลว่าแบบนี้ฉันต้องทำแบบนี้ต่อทิศทางการทำงานเขามันอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้หรือว่าถ้าบ้านเขารวยอยู่แล้วแล้วเขาอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องเงินทิศทางงานเขาอาจจะไปอีกแบบหนึ่งเลยก็ได้ หรือแม้แต่ไม่ได้เกี่ยวกับศิลปะเลยคนเราทุกวันนี้ก็อาจจะมีแนวโน้มแบบนี้โพสอะไรไปในสังคมโซเชียลบอกว่าเอ้ยดีชอบเราก็เลยทำแบบนี้ไปต่อโดยที่เราอาจจะไม่ได้ชอบสิ่งนี้จริงๆก็ได้หรือเราตั้งใจทำงานมากแต่ไม่มีคนสนใจงานชิ้นนั้นในโซเชียลเราเลยเราก็เลยเลิกทำมัน
พอคิดว่าทำแล้วมันไม่เป็นที่ สนใจ หรือทำแล้วรู้สึกว่าไม่ได้รับการยอมรับ
ซึ่งอันนั้นเป็นเกณฑ์การประเมินของสังคมซึ่งไม่ได้มีการประเมินที่ตายตัวได้แบบการศึกษาด้วยซ้ำไปนะเพราะนั้นการศึกษาที่มันสามารถสร้างให้ รัดกุมและ ส่งผลดีต่อการศึกษาต่อผลงานได้เนี่ยก็ยิ่งควร ให้ความสนใจและใส่ใจกับมัน
ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็อยู่ในระบบของ ถ้าในวิชาการก็เรียกว่า rubric
อืม
rubric ก็เป็นระบบการให้แนวทางว่าจะทำยังไงถึงจะได้ผลลัพธ์ตามที่คาดหวัง rubric ก็จะมีเกณฑ์มีระดับ
อืม
A B C blah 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 อย่างเงี้ยก็เป็น rubric อีกแบบหนึ่งก็คือ marking scheme
อื
Marking scheme เป็นการติ๊ก เหมือนกับมีหัวข้อหัวข้อมาแล้วก็ติ๊ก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 ผลงานที่ทำออกมาเนี่ยมันมีติ๊กถูกได้กี่ข้อ
อืม อืม
ให้คะแนนตามติ๊ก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  marking scheme เนี่ยมันอาจจะใช้ได้ดีในบาง subject แต่มันอาจจะใช้ไม่ได้เลยในบางวิชา ผมเคยทำ marking scheme อยู่เกือบปี ที่ถ้าใครใช้ marking scheme อันเนี้ยจะได้คะแนนที่คล้ายๆกัน บวกลบไม่เกิน 10%อะไรเงี้ย คือให้ใครตรวจก็ได้ ให้เลขาภาคตรวจก็ได้ประมาณนี้แหละ
อืม
ผมก็นั่งหมกมุ่นกับมัน ลองผิดลองถูกจนสุดท้าย
ว่าถ้าเราทำสำเร็จเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยในการตรวจ
yes
อืม
ใช่แล้วเราก็ไปใช้กับวิชา drawing กับ paint
อืม
ผลที่ได้ก็คือให้ใครตรวจก็คะแนนใกล้ๆกันจริงๆ แต่ผลลัพธ์ มันกลายเป็นล้มเหลว
ยังไง
แทนที่เขาจะคิดว่าทำยังไงให้งานออกมาดีที่สุด
อืม
แต่เป็นการทำยังไงให้มันได้ทุกหัวข้อที่ติ๊ก
อืม มันถูกหมด แต่มันไม่ใช่อ่ะ
ใช่
ถ้าเราบอกว่าติ๊กติ๊กเนี่ยแบบสมมติติ๊กในข้อแสงเงาแสงเงาครบตั้งแต่เข้มถึงอ่อนครบแต่ถ้างานที่ต้องทำจริงๆมันอาจจะไม่ได้เหมาะที่ต้องมีเข้มสุด
ก็ใช่อีก
ใช่ไหมอืม
อ๋อ อีกเรื่องหนึ่งของ marking scheme ก็คือ งานบางชิ้นเนี่ย ถ้าดูตามติ๊กติ๊กติ๊กแต่ละข้อแล้วเนี่ย มันแทบจะไม่ถูกติ๊กเลย แต่ผลงานที่มันถูกสร้างออกมาเนี่ย มันมีความ harmony มาก
อืม
มันเป็นผลงานที่ดีเลย แต่ว่าพอมันไปติ๊กเพื่อหาข้อจับผิดของมันมันกลายเป็นคะแนนไม่ดี
อืมเท่าที่เราคุยกันมาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะวัดอะไรไม่ได้เลยหรือเราไม่ควรจะมีการศึกษาศิลปะเกิดขึ้น
พอพูดถึงศิลปะเนี่ยมันก็มีแนวคิดหลายอย่างว่ามันควรเรียนหรือไม่ควรเรียนศิลปินหลายๆคนก็ประสบความสำเร็จทั้งที่ไม่ได้เรียนศิลปะมาคนที่ผมรู้จักหลายคนจบวิศวะจบรัฐศาสตร์จบบัญชี
อืม
เป็นหมออะไรเงี้ยแล้วก็ทำงานศิลปะได้ดีมากๆอะไรเงี้ยครับ
หรืออาจจะเป็นช้างบางตัวหมูบางตัว <laughs> ใช้จมูกเขียนเอาอย่างงี้
ถ้าสัตว์วาดรูปเราจะนับว่ามันเป็นศิลปะไหม
เออก็แล้วแต่คนมองอีก
ใช่ก็แล้วแต่คนมองอีกว่าสัตว์มันต้องการที่จะแสดงออกถึงอะไรบางอย่างไหมหรือมันแค่ขยับไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยโดยไม่มีความหมายผมว่าการศึกษาศิลปะมันสำคัญแหละตรงที่มันเป็นความรู้ซึ่งความรู้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้แต่ว่าปัญหาคือการประเมินมากกว่าสมมติเราเป็นคนสอนใช่ไหมเวลาเราให้เกรดหรือให้เกรดหรือประเมินเนี่ยมันมีความเป็นเผด็จการอยู่นะ
อืม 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 อืม
เพราะว่าเราตัดสิทธิ์เราไม่มีใครมา ยุ่งกับเราได้เลยเงี้ย
อืม
อันนี้ได้ C อันนี้ได้ B นี่ได้ A อุทธรณ์เหรอใครมาอุทธรณ์เนี่ย
อืม
มันเป็นมีความเป็นเผด็จการอยู่อันนี้คนที่ให้คะแนนเนี่ยสุดท้ายเราก็จะถูกประเมิน อีกทีนึงอันนี้การที่เราก็ถูกประเมินเหมือนกันเราก็กลัวว่าถ้ามันไม่ดีทั้งคลาสเลยเนี่ยแสดงว่าเราสอนไม่ดีแล้ว
อืม อ่า
ถ้างั้นก็ให้มันดีทั้งคลาสแล้วกัน
อืม
สมมติมีคนตกคนนึงอ่ะปัดขึ้น
อืม
ให้มันผ่านถ้าปัดขึ้นเนี่ยหนึ่งคนไม่ได้อีกต้องปัดทั้งแผง
อืม
คนที่ได้ B อาจจะกลายเป็น A มันก็นำไปสู่คำถามที่ว่าแล้วคะแนนเนี่ยมันสะท้อนอะไร
อืมโหเหมือนตอนผมเรียนมัธยมเลยนะแบบคือผมไม่ผ่านแน่ๆอ่ะให้แก้ให้คัดอะไรมานิดหน่อยอ่ะมึงผ่านแล้ว
ที่เขาบอกว่าเรียนไงก็ผ่าน
อืมเพราะกฎกระทรวงบอกว่าเอ้ยต้องไม่มีเด็กติดศูนย์นะทุกคนต้องผ่านนะอะไรอย่างนี้
แต่ที่พูดเนี่ยไม่ได้ทำนะ พูดในแง่ว่ามันมีช่องโหว่อันนี้
มันทำได้เนาะ
ให้ดิ้นได้
อือฮึหรือผู้สอน จำเป็นต้องเก่งไหม
อืม
ถ้าสามารถสร้างรูปแบบการประเมินให้ทุกคนก็ผ่านได้งั้นที่จริงแล้วฉันก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเก่งก็ได้สิ
การที่เราจะไปประเมินผลงานอะไรเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจในสิ่งนั้นมากๆถูกไหมสมมติว่าผมจะไปประเมินรูปวาดอย่างน้อยๆผมก็ต้องทำได้ตามนั้น
อืม
สมมุติผมวาดรูปไม่ได้แต่ผมต้องไปให้คะแนนวาดรูปแบบสมมุติระบบมันเป็นไปตามมาตรฐานเลยนะแต่ผู้ประเมินแบบอาจจะ ไม่ได้มาตรฐานอะไรเงี้ย
เช่นเอาคนที่ไม่รู้เรื่องสาธารณสุขไปนั่งตำแหน่งสาธารณสุขอะไรแบบนี้
ได้ไหม
<laughs>
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยพูดถึงในแง่ของการประเมินว่าการประเมินมันมีผลยังไงกับผลงานหรือผลการเรียนสำหรับ คนที่ฝึกฝนเองหรือคนที่กำลังเรียนอยู่ในระบบที่ยังไงมันก็หลีกเลี่ยงการถูกประเมินไม่พ้นเนี่ยผมคิดว่า มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆที่เราจะรู้ว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการประเมินโดยผู้อื่นเนี่ยเราประเมินผลลัพธ์ที่ได้จากการประเมินนั้นยังไงอีกทีหนึ่งเหมือนกันเราอาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
อืม
การทำงานศิลปะบางทีมันต้องมีความเป็นตัวตนอยู่บางคนบอกว่าอีโก้ไม่จำเป็นแต่ผมมองว่าอีโก้ก็จำเป็นเหมือนกันถ้าเราไม่มีอีโก้หรือไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันจะไม่มีความหนักแน่นในตัวเองในการทำงานถ้าเราหนักแน่นกับตรงนั้นมากพออ่ะงานชิ้นนั้นมันจะมีความหมายขึ้นมา
อืม
ในวันใดวันหนึ่งอยู่ๆก็นึกถึงแวนโก๊ะ
<laughs> วันใดวันหนึ่งอาจจะหมายถึงคุณตายไปแล้วก็ได้สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราหลีกเลี่ยงการประเมินไม่ได้เนี่ยเราเอาสิ่งที่เขาประเมินมาประเมินด้วยตัวเองอีกทีหนึ่งก็ได้และต้องมีความหนักแน่นมากพอ
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ สำหรับคนที่เรียนในระบบการศึกษามันมีข้อได้เปรียบแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ได้เรียนคนเดียวสมมติเรามีคลาสของเรามี50คน ถ้าว่า เรามี50มุมมองนั้นเกิดขึ้นในคลาสถ้าเรามองเฉพาะแค่ตัวเราคนเดียวเราจะเห็นแค่จุดจุดเดียวแต่ถ้าเรามองทั้งคลาสเราดูว่าเพื่อนเราทำงานเป็นยังไงเรามีความคิดเห็นยังไงกับงานของเพื่อนเราเพื่อนเรามีความคิดเห็นยังไงกับงานของเรามันจะมีประสิทธิภาพมากถ้าแต่ละคน วิจารณ์กันแต่ว่าต้องได้รับการ ยอมรับให้วิจารณ์ด้วยนะ ไม่ใช่เดินไปบอกว่าอันนี้ไม่ดี
อืม
อันนี้อาจจะยาว ซึ่งมันค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าไม่ค่อยจะกล้าวิจารณ์กัน ส่วนใหญ่ก็จะพูดว่าสวยดีชอบน่ารัก
อืม
แต่จะไม่กล้าพูดว่าตรงนี้ไม่ดี เพราะว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าที่เราทำตรงไหนมันดีในสายตาผู้อื่นเราจะทำโดยไม่ได้คิด
อืม
แต่คนอื่นเห็นว่าตรงนั้นมันดี แล้วก็เราได้รับ feedback ในสิ่งที่เราสามารถพัฒนาต่อได้หรือควรปรับปรุงในหลาย ๆ มุมมองที่ไม่ใช่แค่จากผู้สอนเนี่ย ผมว่าการเรียนในระบบเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ตรงนี้ ส่วนคนที่ไม่ได้เรียนในระบบศึกษาด้วยตัวเอง อันนี้ผมอาจจะให้เป็นแนวทางคร่าวๆก็คือว่าสิ่งที่เราทำออกมาเนี่ยให้เราวัดโดยการเทียบกับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการ ว่าเราต้องการมีเป้าหมายยังไง เราอาจจะอยากเป็น digital paint แล้วเราก็อาจจะกำหนดมาว่าการเป็น digital paint เนี่ยมันต้องบรรลุอะไรได้บ้างเราก็ดูว่าผลงานของเราเนี่ยบรรลุสิ่งใดได้บ้างแล้ว การที่เราประเมินผลงานตัวเองได้ มันคือการบอกว่าข้อดีในงานเราคืออะไร ข้อที่เราต้องปรับปรุงคืออะไรทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำเราวาดออกมาหรือเราสร้างมันออกมาเนี่ยมันมีคุณค่าในมุมไหน เราอาจจะทำมันโดยที่เรา ไม่ได้รู้สึกว่ามีคุณค่า แต่มันกลับมีคุณค่ากับผู้อื่นอย่างเงี้ย อย่างเช่นรูปบางรูปเราสร้างมันขึ้นมาโดยไม่ได้คิดอะไร แต่มันอาจจะไปทัชใจหรือทัชความรู้สึกของคนอื่นๆ แล้วเขาให้คุณค่ากับมันก็ได้ เท่ากับว่างานชิ้นนั้นเราไม่ได้เป็นผู้ให้ความหมายมัน แต่มันให้ความหมายกับคนอื่นอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เป็นความสวยงามของการทำงานศิลปะเหมือนกันนะ เพราะว่าในผลงานนึงเนี่ยมันสามารถถูกให้ค่าถูกประเมินได้โดยคนหลากหลายรูปแบบอะไรเงี้ยครับ
นะอย่างศิลปินบางคนแค่ชอบวาดธรรมชาติวาดเห็ดเยอะๆวันดีคืนดีมีคนมาเดินดูงานโอ้เห็ดโอ้มีคนนอนโอ้เหมือนฉันตอนทริปเลย <laughs> อะไรเงี้ยเกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ยนะแต่ละคนก็จะมีมุมมองการตีความภาพที่แตกต่างกันไปเนาะ
หรือเราจะต่อยอดไปพูดถึงอะไรเป็นหรือไม่เป็นศิลปะ
ได้หมดเลย
ไว้ในโอกาสถัดไป
เอาละโอเคอ่ะงั้นวันนี้ที่ฟังมาทั้งหมดเนาะก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยหลายๆเรื่องของชีวิตเราเนี่ยมันหลีกหนีไม่พ้นกับการประเมินเนาะไม่เว้นแม้แต่การทำงานศิลปะเช่นกันแต่สุดท้ายแล้วการประเมินเนี่ยไม่ใช่แค่เราโดนประเมินแต่สุดท้ายแล้วเราต้องประเมินสิ่งที่เขาประเมินเราด้วยและเราต้องประเมินความพึงพอใจของตนเองด้วยเนาะ ถ้าเกิดใครชอบรายการ Everything in Art นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Contemp Creator ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะพูดเรื่องราวเกี่ยวกับการประเมินในมุมอื่นๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าเอ้ยฉันเคยโดนประเมินมาอย่างนั้นหรือฉันเคยประเมินใครไปอย่างนั้นอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับส่วน EP ต่อๆไปอยากเสนอให้เป็นหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับและ EP ต่อๆไปของรายการ Everything in Art จะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมนอตก็ขอลาไปก่อนนะครับ
แนะนำด้วยสิ
<laughs>
ผม
ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่อาร์ตมากนะครับก็ฝากทุกคนไปติดตามช่องทางของพี่อาร์ตนะครับ
ขอบคุณครับ จะ
มี 2 ช่องทางนั้นก็คือ Wonderlist Studio เนาะกับ Art of Anatomy นะครับ Wonderlist Studio เนี่ยก็คือจะเป็นสอนเกี่ยวกับศิลปะกว้างๆในหลาย ๆ เรื่องเนาะที่เจาะลึกลงไปในเรื่องนั้นๆเนาะ
ใช่เป็นศิลปะแบบเชิงลึกจริงๆใช่
นะกับอีกทางหนึ่งเนี่ยคือ Art of Anatomy อันนี้จะเกี่ยวกับเรื่อง
ใช่จะ
Anatomy ลึกเหมือนกัน
เกี่ยวกับการวาดคนวาดคน
นะวาดคน
แนะนำเยอะไปแนะนำเยอะไป
<laughs> โอเค โอเคยังไงฝากไปติดตามช่องทางของพี่อาร์ตด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ